ถามดีๆนะ
แต่มึงไม่ใช่คนบ้านกูดีๆเลยนี่
ตอบดีๆนะป้า
อย่ามาพูดอย่างนี้นะ
ป้า
คนแถวนี้แหละกูจะแอบยิง
รัตนา รัตนา รัตนา
เรียกทำไม
จะไปไหน
อยู่บ้าน
รัตนา รัตนา รัตนา
พระจ๋าดลใจให้คนมาจับ คนประเภทนี้ในบ้านดูด้วยเถิด
รัตนา รัตนา
เรียกทำไม
จะไปไหน
โอ้โหบ้านฉันก็อยู่บ้านฉันสิ
รัตนา
เรียกแบบนี้นะพระจ๋าดำเนิน จิตใจคนที่เป็นตำรวจมากันเยอะๆเลยเพื่อนพี่โนด
รัตนา
ไม่ต้องมาเรียกนะ
จะไปไหน
กูอยู่บ้านกู
รัตนา
ไอ้เหี้ย
รัตนา
มึงเนอะ
จะไปไหน
กูไม่ตอบหรอกมากันแล้ว
เก็บที่นอนด้วยป้าเก็บที่นอนด้วยป้าพับเก็บด้วย
วางอย่างนี้นะให้กูเก็บยังไง
อ่ะก็พับเก็บได้ให้เรียบร้อยดิ
มึงมาสิกูจะ
เนี่ย อ่ะ
ทุบหัวแม่งเลยนะไอ้เหี้ย
ก็พับก็
เดี๋ยวบ้านกูมากันเยอะพระสงฆ์บอก
เนี่ยพับเก็บด้วย
นี่ไอ้แม่เย็ด มากันแล้วนะมากันจริงด้วย เดี๋ยวเหอะพระสงฆ์จะจัดการนะ
ใครมา
เฮ้ยบ้านตระกูลบ้านคุณนะ
ใครมา
ไม่ตอบมึงหรอก
อ่ะเก็บผ้าด้วยพับด้วย
มึงมาเหวี่ยงอย่างนี้นะ
ใครเวียง ป้าเก็บผ้าด้วย เอาไว้นะน้องเด็กนะ ใช่ปะโย
มียี่ห้อเดียวที่เป็นสามใบ
อันนี้บาทที่ผาเลยดิไม่ทนนะเนี่ย เซเว่นนะ
ใช่ครับมียี่ห้อเดียวนะที่เป็นสามใบที่มันเป็นสองหมดเลย
นี่เราต้อง ไม่ต้องยินเหล็กทำไมได้แบบนี้ ป้า
โดนแน่
เอาไว้นะ
โดนแน่
ป้า
โดนแน่
อะไร
ป้าขโมยเข็มขัดผมเหรอ
โอ้ยกูไม่ได้หยิบเลยนะที่บ้านของกูเนอะเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดแล้วพระสร้างสรรค์แล้ว
เนี่ย นี่จะให้ดู ตื่นตอนเช้าไปหาเข็มขัดวางไว้ปรากฏว่าหาไม่เจอ
เฮ้ย แม่เย็ด
ฟังนะทุกคนอันนี้ผมไม่
เฮ้ยกูไม่ได้หยิบอะไรเลยนะ
ฟังก่อนดิไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้ใส่ร้ายคุณฟัง
ก็อย่าพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกนี่ตำรวจมากันเยอะ รวมตัวกันแล้ว
อย่ากินปูร้อนท้องอย่ากินปูร้อนท้องนี่ครับเมื่อเช้าเมื่อคืนกลับมาดึกใช่ไหมก็เอาเข็มขัดวางไว้
ก็มึงก็อย่าพูดบ้านกูร้อนท้อง
ตรงหน้าประตู ตื่นนอนเช้าไม่เจอเข็มขัดเจอถุงพลาสติก และถุงพลาสติกเนี่ยทำไมถึงผมถึงมั่นใจว่าเป็นของเขา เพราะถุงลูกนี้เมื่อคืนเขาใส่ขนมอยู่ แล้วมันอยู่หน้าห้องผมได้ไงถ้าเขาไม่ขโมยจริงไหม
ปากอย่างนี้พระจัดสรรด้วยเทินค่ะให้พี่โนพิศักดิ์นินรัตดาวาสนาดานัยมาเหมือนเดิมค่ะ
แล้วนี่ถุงใคร
เฮ้ยกูกำลังพับอยู่นะ
อันนี้ของใครของป้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่ามาบ่นนะ
เจ๊
เดี๋ยวมากันแล้วนะกวักมือเรียกกันหลายคนเลยนะ
สารรูปไปซะดี
เนี่ย นี่มันของใคร
มึงไม่ต้องมาตัดอย่างนี้เรียกกูเนาะ
ถามว่าอันนี้มันของใครเฮ้ยคุณจะหยิบผมนะ
โอ้ ย มาตีกูเนี่ยเอวเนี่ย
ผมไม่ ได้จี้ผมเป็นผู้ชาย
เนี่ยคนมาใต้กวักมือเรียกแล้วโอ้
ป้านี่มันเชียงใหม่แล้วนะมันไม่ป้าฟังนะนี่มันเชียงใหม่มันไม่ใช่เพชรบุรี
หลายคนเลยผู้ชายนะตำรวจ กูไม่ฟังมึงหรอก
ไม่จะให้ป้ายังไม่ทำอะไร
โอ้ ย มาจิ้มเอวจิ้มท้องกูเนี่ย
จิ้มที่ไหน จิ้มที่ไหน
มึงนะเดี๋ยวตำรวจมากันแล้วมาส่งจัดการ
ป้าฟังผมนะ
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิน
ป้า นี่
ไม่ป้าไม่ป้าหรอก
มันเชียงใหม่ไม่ใช่เพชรบุรี ป้าเอาเข็มขัดผมไปหรือเปล่า
เฮ้ยกูไม่ได้หยิบตัวมึงเลยนะ
แล้วถุงลูกนี้มันเป็นของป้าเลย
เฮ้ยมึงเอาไปอัดเองเนี่ย
ถุงลูกนี้เป็นของป้าแล้วป้าวางเข็มขัดไว้แสดงว่าลืมถุงไว้
เฮ้ยทำอย่างนี้บ้านกูนะ
อีกเข็มขัดไปแล้วเอาถุงวางไว้ไง
ใช่
พระทำโทษอย่างหนักเลย
ไม่ต้องทำโทษหรอก
ทำโทษมึงทำโทษไอ้เหี้ยคนนี้อย่างหนักเลย
อ้าวมาเกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพระจัดการแล้วพระบอกกับกู
โทษคนอื่นก็มั่วแล้ว
โอ้โหกูอยู่ดีๆนะมาบัญชาการกันอย่างนี้นะเดี๋ยวมากันแล้วพระสงฆ์ดลใจแล้ว
ก็เข็มขัดผมหายอ่ะพูด
ป้าจ๋าพับผ้าเถอะ
เฮ้ยกูจะไปหยิบอะไรของมึงล่ะ
ดีๆพูดดีๆนะป้า
ก็ใช่สิ
ก็ถามว่าของป้าหรือ
เนี่ยเดี๋ยวเกิดขึ้นจริงกันแล้ว
ผมพูดกับป้าดีๆเลยนะ
มึงจะจิ้มเอวนะ
อย่ามาโดนเนื้อต้องตัวผมนะ
เออแล้วมึงมาโดนกูทำไมล่ะ
ยังไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยจิ้มเอวไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไม่เคยโดน
เดี๋ยว
ไม่มี
ไม่เคยโดน
พี่โนดมานะมา
ใครเห็นเลย
ไม่เคยโดน
กันแล้ว
อย่ามาโดนเนื้อต้องตัวฉันนะ อย่ามาถูกเนื้อต้องตัวฉันนะฉันถือ
ก็มึงก็อย่ามาถูกตัวกูนะ
อะไรฉันถือนะ
เอ้ยเดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดแล้วพระสงฆ์บอก
อย่าฉันถือนะ
นี่แหละตำรวจจะแอบยิงพวกมึง
อย่าอ้าวโดนฉันทำไม
มึงอะชี้นิ้วมาโดนกูอะ
คุณโดนฉัน
เอ้ย
อย่าโดนเนื้อ
เนี่ยคนนี้ได้ยินนะเรากวักมือเรียกเราแล้ว
ดูนะผมไม่ให้โดนนะเขาโดนผมเองนะ
กูทำในบ้านของกูนะ
คุณก็ห้ามแต่เนื้อต้องตัวฉัน
ไอสัตว์
แน่ชอบเลยสิ
เอ้ย
ชอบเลยสิ
เนี่ยคนกวักมือเรียกแล้วเยอะเลย
เอ้ยชอบเลยสิชอบเลยสิชอบเลย
เนี่ยคนจะยิงมึง
เอ้ยชอบเลยโดนแล้ว โดนเห็นไหมอยากโดนเนื้อเขาก็บอกเถอะ
ก็มึงมาชี้นิ้วเกือบโดนหน้ากูอ่ะ
ไม่ได้โดนไม่ได้โดน
เอ้ ยชี้นิ้วเกือบโดนหน้ากูเลย
อื้อหือ
คนแถวนี้ได้ยินแล้วกวักมือเรียกแล้ว
เอา พอเอาปั๊บเอามือจับเอามือโดนอีกแล้ว
กูพับผ้าในบ้านของกูนะไอ้หน้าหีหน้าเหี้ยหน้าควาย
ชอบเหรอ ผ้าอะไร
ไง
นี่ผ้าใครเนี่ย
ในบ้านของกูนะพ่อแม่เด้ชีวิตจริงอ่ะ
นี่ เดี๋ยวก่อน ผ้าใคร
ในบ้านนี้
ผ้าฉันคุณจะขโมยเหรอ
เออพามึงได้ยังไงมึงมาอยู่บ้านกูได้ยังไงล่ะ
นี่บ้านเชียงใหม่นะ
อื้อหือ
เนี่ย
เสียง
เสียงดีจริง
คนบ้านนึกกวักมือเรียกเต็มเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยรัตนาจะขโมยผ้าผม
เสียงดี
นี่จะพับนะ
ไม่จะขโมยเนี่ย
เรียกเรียกเลย กูจะขโมยไปไหนแล้วบ้านของกูอ่ะ
เอาแล้วคุณยุ่งของผมทำไม
แล้วมึงมายุ่งบ้านกูทำไม
นี่เป็นของของผม
แล้วมานั่งบ้านกูทำไม
เดี๋ยวผม
โอ้ ย จุย
แม่
โอ้ยแม่เย็ดดิ
เอา
โอ้ยนี่นะกูจะบอกคนแถวนี้เลยนะให้แอบยิงมึงอ่ะ
เดี๋ยวจะตบปากอีกเดี๋ยวทุบตบปากเลยเดี๋ยวทุบตบปากเลยทุบตบปากเลย
โอ้ยกูเจ็บ เฮ้ย ช่วยด้วย มากันแล้วกวักมือเรียกแล้วเนี่ยเอาเถอะถือปืนด้วย
ทุบตบปากเลย เฮ้ยจะขโมยผ้าฉันทำไม
กูจะพับผ้าในบ้านนะ
ขโมยผ้าฉันทำไม
เฮ้ย
นี่มันผ้าของฉัน
ต่อให้พูดอย่างนี้นะ
คุณอย่าขโมยนะปากคอแล้วไรขี้ขโมยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขี้ขโมยอุ้ยอุ้ยขี้ขโมยอุ้ยอุ้ย
ตำรวจมาจับเลยค่ะตำรวจมาจับเลยค่ะ
ที่ขโมยอุ้ย หมอนฉันคุณจะขโมยหมอนฉันเหรอ
บ้านกูมึงมานั่งทำไมบ้านกู
เอาหมอนฉันมาเอาหมอนฉันมา
เฮ้ยสัตว์
เอาหมอนฉันมาเลย หมอนฉัน นี่คุณเอาหมอนฉันไปนั่งทำไม
โอ้ย
มันหมอนฉัน
ไอสัตว์กูกำลังพับผ้าผ่อนในบ้านนี่อย่างเรียบร้อย
เอาหมอนฉันขึ้นมา
ไอ้แม่เย็ดมึงกันเดี๋ยวพี่โนดมา
เอาคืนมา เอา
เฮ้ย
เก็บไว้เก็บไว้ของฉันบอก
ไม่ใช่ของมึงหมดนะเดี๋ยวก็เกิดขึ้นกันแล้ว
เดี๋ยวหาย เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเอาโชฟาฉันนั่งทับทำไมลุกเลย
ตำรวจมาดิมาสิไอ้แม่เย็ด
นี่โชฟานี่โชฟาฉันนั่งทับทำไม
ไอ้สัตว์ นี่แทงท้องแม่งเลยนี่ไอ้สัตว์
นี่โชฟาฉันลุกเลยลุก้เลยนั่งทับทำไมโชฟาฉัน
โอ ตำรวจมาแล้วค่ะ
มาแล้วเจ๊ตำรวจมาแล้ว
นี่นะ
เออพวกมึงไม่ใช่กันเลยนะพระสงฆ์กำลังจัดการ
โชฟาฉันลุกเลยหล่อนลุกเลย
เสียงคำไม่ตกโต๊ะเลยนะ
หล่อนลุกเลย
มาทุบสิ
โชฟาบ้านฉันลุกจากโชฟาบ้านฉันเลย
มึงควายดองมาอยู่บ้านกูทำไม
ลุกจากโชฟาบ้านฉันเลย
มึงควายดองมาบ้านกูทำไม
ลุกโชฟาเลย
เดี๋ยวพี่โน้ตพี่ตังนินดนัยมาหมดเลย
ลุกเลย ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
กูไม่ลุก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 
ฉันรังเกียจแกลุกเลย
กูก็รังเกียจมึงอะมันบ้านกูเนี่ย
ลุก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 ไปจะเอาลุกลุกลุกเฮ้ยเฮ้ย
แม่เย้
เฮ้ย
ช่วยด้วยบ้านกันแล้วเนี่ยเขา
มาแล้วเจ๊มาแล้ว
พวกมึงนะไม่ใช่เลยนะ
ลุกเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีแม่เย็ดดิ เดี๋ยวมึงนะกูทนไม่ได้แล้วนะ
แน่
ออกไปเชิญออกจากหน้าบ้าน
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจมาเต็มเลย
งั้นป้าเก็บเสื้อผ้ากลับไปเลยออกไปเลยไปทนไม่ไหวแล้ว
เชิญออกหน้าบ้านคุณเสียงดังในบ้านฉัน
คุณทนไม่ไหวแล้วคุณก็เอาเสื้อผ้ากลับบ้านเลย
ไปคุณ เสียงดังคุณเชิญออกจากบ้านเลย ออกจากบ้านเดียนฉันไปเดี๋ยวนี้เลย
อืม มือย่าแปลกไปดี
ไปเชิญออกจากบ้านฉัน ฉันไม่ต้องการคนอย่างคุณต่อไป
เอาแล้ว
เราเลิกกันออกจากบ้านฉันไปเลย
บ้านของฉันนะ
อืม
สักนิดแล้วดาวเสร็จแล้วอะไรมึง
แล้วแล้วแล้ว แล้ว
ไม่ต้องทะเลาะกัน
แล้ว
เพราะชีวิตจริงหนูรู้ตัวดีบ้านใต้เขามาพูดกันรัตนาเย็นนะคะเขาแอบมองกันอยู่
พูดว่าไง ใครมอง
เพื่อนพี่โน่
ตอแหลเปล่า
ไม่ได้ตอแหล
เฮ้ยตบนะ
ตบซิ พี่พูดอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวบอก ว่าน้อง
ชีวิต